น้ำตาที่ไหล เปียกโสม ขอเปลี่ยนอารมณ์ สุนทรี คุณแม่ตะลุม ท่านไป ดี เป็นเส้นวิธี ต่อเนื่อง เกิดหรือตาย ในโลกกระทัด ทุกอย่างคือสัตว์ จะทำ แม้คือสตรี ที่เลิศล้ำ เหมือนทองอาราม งามเหลือง ดวงชะตา ชาตัง ท่านมรณะ เก้าสิบ ตา ที่หลับ ไม่ กลับกระพริบ หมดเสียง กระซิบเล่าเรื่อง ยุคหอบหวนครบถ้วนประโยชน์ ลูกสาวทองหยด ยายอิน ในบทบาท นาฏศิลป์ ยุคศิลปิน ปราดเปรื่อง จากวันนั้น ถึงวันนี้ เก้าสิบปี ผ่านมา ขอวอน ไว้บาน ชั้นฟ้า ให้นางพญา อย่างยืง ขอบคุณประธาน ท่านฉลอง และพี่น้อง มวลญาติ ทั้งศิลปิน แห่งชาติ ยุคคนละบาท ใต้เบื้อง ทั้งนายตำรวจ นายทหาร คณะ อาจารย์ ครูสอน ทั้งคนเก่า เมื่อวันก่อน ทั้งโขนละคร ทรงเครื่อง นักร้องตลก ดารา ที่อยู่ในหน้า มือถือ ในโซเชียล มีชื่อ ให้ร่ำลือ รุ่งเรือง ทั้งห้าง หุ้นส่วน จำกัด ทุกบริษัท กรรมสิทธิ์ น้ำใจทุกดวง ส่งพวงรีด ให้หาย จากจิต ซึมเสื่อง ถ้าโลกใบนี้ ไม่สี จะรัก ให้รวย ทั่ววัด ท้ายเมือง